ใครมา ไปนอนอย่างนั้นเลยเหรอลูกฮะ โอ้ยสบายไปไหมน่ะ น้องอุ่นจะไปไหน น้องอุ่นจะไปไหนลูก น้องอุ่นจะพามีไปซื้อโจ๊กใช่ไหม ต้องนอนท่านั้นเลยเหรอ เอ๊ะน้องใหม่ไปไหน น้องใหม่ไปไหนแต่เช้า ไปไหนแต่เช้าเลย ดูจ้องดูจ้อง จ้องมีทำไมอ่ะ จ้องมีทำไมอ่ะ แอร์มันเย็นหนูจะหลับใช่ไหม แอร์มันเย็นฉุดๆเลย ปิดหน่อยเสียงมันดัง ดีไหมดีไหม เฮ้ยเห่าอะไรวะ เห่าอะไรวะ เห่าอะไรวะ ดูหน้าหนู อิจฉาอิจฉา ตัวอิจฉาอยู่ในรถ
เอามาให้อีกหน่อยมันหิวแล้วเนี่ย
ปอม
ค่ะ
อีกตัว โอ้ย อะไรเนี่ย ที่นอนจะไม่มีที่อยู่แล้ว เพื่อนเยอะจังเลยเธออะ ทำไมเพื่อนเธอเยอะจังเลยอะ ฮะดูเพื่อนสิเพื่อนเต็มเลยเนี่ย แล้วคนจะอยู่ตรงไหนดีอะแมวนอนหมานะเอาน้องใหม่นั่งข้างล่าง